วัดมรุกขนคร หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระธาตุมรุกขนคร ทางเข้า พระธาตุ ประตูที่เราจะเข้านี่เป็นทิศใต้นะคะ ท้าววิรูหะ กะมหาราช สาธุ งามหลายเด้อ มีโอกาสพากันมาเด้อจ้าเด้อ นครพนม มี พญานาค เฝ้าพระธาตุอยู่นะคะ งามหลายเด้อพ่อเอ้ย ท้าวเอรา ปะ ทนคราช เฝ้าทั้งสี่ทิศนะคะ อันนี้ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกท้าววิรูปักขมหาราช ประตูแต่ละทางเขาเพิ่นก็จะมี ชื่อ แต่ละทางเขานะคะเนาะ นายหลวง ท้าว ฉันพญาปุตตนาคราช องค์นี้นะคะ ถ้าเอ่ยพระนามท่านบ่ถูกต้องก็ ลูกหลานขออภัยนะคะ ทิศเหนือท้าวกุเว มหาราช เวสสุวรรณหรือท้าวเวสสุวรรณ ท้าวกุ เวนมหาราชหรือท้าวเวสสุวรรณค่ะ เฝ้าประตูด้านทิศเหนือเนาะค่ะเนาะ ทางเขา ที่นี่นครพนม วัดดีๆ พระธาตุงามๆ คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครพนม หลายอยู่จ้ะพี่น้อง สำหรับ ทิศเหนือ พญานาคที่เฝ้าประจำทิศเหนือกะ ท้าวกันหาโคตมะ กะ มหาราช องค์นี้นะคะ เป็นพญานาคหาเศียรสีทองตระกูลสีทองค่ะ วัดเพิ่นใหญ่อยู่ค่ะ ก็ด้วยยุคโควิดเนาะค่ะเนาะคนก็เลย อยากสิหน่อยๆน้อยนึง สำหรับทิศตะวันออก ท้าวทัตตรัตถมหาราชเป็นผู้เฝ้าประตู ด้านทิศตะวันออกนะคะเนาะ เทวดาอารักษ์ประตู เป็นสิริมงคลค่ะ อันนี้เป็นประตูทางเข้า ใน ใต้ท้องพระธาตุเนาะค่ะเนาะ บ่ฮู้เพิ่นให้เข้าไปได้บ่ต้องถามเบิ่ง สงสัยจะได้อยู่ค่ะเพราะเพิ่นเปิด ข้างในกะ มี ขออนุญาตเยี่ยมชมนะคะ เพื่อเผยแผ่ สำหรับทางในก็จะเป็นพระ นะคะ ใต้พระธาตุ
โอ้ สวยมาก
สวยงามอลังการมากค่ะ
เข้าได้ลูกแต่ว่าเราห้ามวางดอกไม้ธูปเทียน
อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆลุงป้าอาวอา มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะคะ มาสัมผัส ความยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนาเฮา มาซอยกันดำรงรักษา พระพุทธศาสนาให้คงอยู่ สืบต่อลูกหลานไปเรื่อยๆ เป็นสีทองทั้งเบิดค่ะ เป็นบุญตาที่ได้เห็นสาธุ
สวยงามและสะอาดมาก
พระเวสสภูสัมมาสัมพุทธเจ้า งามคักพี่น้องเอ้ย ครั้งหนึ่งในชีวิต น้อยนักน้อยหนาที่เพิ่นจะเปิดให้ ประชาชน โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะได้เข้ามา ใต้ท้องพระธาตุแบบนี้ สำหรับวัดพระธาตุ มุขนคร เพิ่นเปิดแล้วค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาทำบุญกันได้เนาะค่ะเนาะ ชมความสวยงาม อิ่มอกอิ่มใจกับการทำบุญทำทาน สำหรับมื้อวันพระใหญ่นี่เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่ได้มากอะสาธุเอาเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นพระนอนค่ะ ส่วนภายใน สิเป็นพระ สี่ทิศเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตนะคะเด้อ ลูกหลานขอชมบารมี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบุญหลายค่ะ พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ ให้ถึงล้านซับนะเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ